สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีวันอาทิตย์ทางเมลเบิร์นออสเตรเลียค่ะพี่น้อง มาค่ะ มากินเมี่ยงนำกันค่ะพี่น้อง โอ้ มื้อนี้ก็ได้เมี่ยงจานบักใหญ่ค่ะพี่น้อง มาค่ะ มากินเมี่ยงนำกันค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เมี่ยงกุ้งค่ะพี่น้อง แล้วก็ปลาหมึกจ้ะ แล้วก็หมูสามชั้นอบค่ะ แล้วก็เส้นหมี่ค่ะพี่น้อง ผักก็มี ผักหยังล่ะพี่น้อง ผักสลัดจ้ะ ผักสะระแหน่ ผักแพวจ้ะ ผักนำฮั้วนำสวนคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง เต็มกะละมังเลยจ้ะ เก็บมา มาค่ะ แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ข้อยไปซื้อของเพิ่งมาจ้ะ โอ้ย มื้อนี้ก็อากาศร้อนพี่น้อง มาค่ะ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง มาพี่น้อง เว้าหลายก็ยายห่างจ้ะ โอ้ย หิวข้าวพี่น้องเอ้ย เอาส่วนไหนใส่ก่อนนี่พี่น้อง เส้นหมี่ใส่ก่อนจ้ะ ตามด้วยอิหยังล่ะ กุ้งติพี่น้อง กุ้งพี่น้องข่อยลวกเอาจ้ะ คำนี้ไหมพี่น้อง หมูสามชั้นข่อยอบเอาพี่น้อง โอ้ สุดยอดพี่น้องเอ้ย ผักหลายขนาดจ้า นำฮั้วนำสวนพี่น้อง เป็นคนมักผักจ้า คันเห็นผักบ่ได้ มีแต่อยากกินเมี่ยงโลดพี่น้อง โอ้ คักเนาะคัก เน้นผักนี่จ้ะ ผักสลัดก็บ่ค่อยงามแล้วค่ะพี่น้อง อากาศมันร้อนจ้ะ มันก็เริ่มเป็นดอกเบิดแล้วค่ะพี่น้อง ข่อยก็กล้าใหม่จ้ะ คำนี้ตาเหลือกเด้พี่น้อง พุ้นนะจ้ะ คำบักใหญ่ตาเหลือกเด้พี่น้องนี่ โอ้ กินได้บ่ล่ะพี่น้อง คำใหญ่แท้ สะออนผักพี่น้องเอ้ย ป้อนมันใส่พี่น้อง คำใหญ่โพดพี่น้อง ปลาหมึกพี่น้อง ปลาหมึกอีหยังล่ะจ้า ปลาหมึกสายเตะ เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดปิ้งย่างก็สิแซ่บอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ คักพี่น้องเอ้ย คำนี้ไหม เก็บผักยามใดเสียกะละมังพี่น้องเอ้ย สะออนผักจ้า หลายคักหลายแน่ผักก็ได้ โอ้ สุดยอดพี่น้อง น้ำจิ้มเข้มข้นดีขนาดจ้า เผ็ดดีขนาดพี่น้อง สลัดเริ่มเป็นดอกไปแล้วจ้ะ มื้อนี้ก็อากาศฮ้อนฮ้อนพี่น้อง เพราะว่าจะไปกินข้าวหลังบ้าน แมงวันกวนข่อยค่ะ แมงวันกวนจ้ะ ก็เลยย้ายเข้ามาในเฮือนค่ะพี่น้อง คันมันเห็นแนวกินนี่มันก็แล่นมาโลดจ้ะ แมงวันกวนค่ะ กวนแน่พี่น้องเอ้ย บ่เข้าท่าพี่น้อง แมงวันนี่ คำใหญ่จ้ะ สลัดโรลติพี่น้อง โอ้ คำบักใหญ่เลยพี่น้อง คำนี่แหม เบิ่งดูจ้ะ บักใหญ่เลย ผักส้มจ้ะพี่น้อง ป้อมผักใส่จ้ะ เปรี้ยวๆ เด้อพี่น้อง มันหยังนี่ หมูจ้ะ หมู ถ้วยน้ำจิ้มแม่พี่น้อง แบ่งครึ่งพี่น้อง หมูมันก็ตอนใหญ่โพด มันกินยากจ้ะ เข้าปากก็บ่หลมพี่น้องเอ้ย ตอนใหญ่หลาย เส้นก็ได้ เฮ็ดอันใหญ่โพดพี่น้อง พี่น้อง คำนี้บักใหญ่พี่น้อง กินสองเทื่อ กุ้งข่อยลวกเอาคาวเดียวเด้พี่น้อง หวานหวานจ้ะ กรอบๆ ใช่ไหมพี่น้อง หลายผักกะเหี่ยวเบิดพี่น้องเอ้ย เส้นหมี่กะคำใหญ่โพดพี่น้อง ข่อยเฮ็ดใหญ่โพดจ้า ข่อยแบ่งเคิ่งก่อน คำใหญ่โพดค่ะพี่น้อง โอ้ หมูเข้าท่าพี่น้อง เข้ากันจ้ะ สามอย่างนี่ โอ้ สุดยอดพี่น้องเอ้ย ไปแล้วค่ะพี่น้อง มันกินบ่เบิดจ้า มันหลาย ขอบคุณเด้อค่ะพี่น้องที่ติดตามรับชม ขอบคุณหลายๆ จ้า ผู้ใดติดตามแล้วกะขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า ไปแล้วจ้าพี่น้อง